นี่ครับ อันนี้ได้มาแล้วครับ โอ้ยไม่เหี้ยวเลยครับวันนี้ครับ ชนครับชน ชนนะครับ ถ่ายไม่ทัน
กบยางอีกแล้วครับกบยางอีกแล้ว
กบยางอีกนะโอ้อีกแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดครับ
ใช้ได้ครับตัวนี้ใช้ได้
นี่ครับกบยาง
ยามเย็นเนี่ยนึกว่าจะเฮลแล้วนะครับวันนี้
โอ้ย
ในสุดเราก็ไม่เฮล
สุดยอดนะวันนี้
ยอด ใช้ใช้ได้ครับ
เราทำการปลดกัน
อันนี้เราได้กี่ตัวแล้ว
สองตัวนี้ครับ
เฮ้ยครีมอยู่ไหนวะ
นี่ครับ
เออ ว่าจะรอเธอสักหน่อยเห็นมันกินดุดุ ฉันก็เลยวะ
นะครับ
เจ๋งจริงๆแม่งไม่หลุดแน่ตัวนี้ แม่งสัตว์ติดไปวะ
โอ้โหมันกิน
ติดอ๋อติดอย่างนี้เอง
ดูนี่ครับตา กบครับ ตาเบ็ดครับ กบยางครับ
กัดหลายครั้งนะครับ ครั้งนี้โดนนะครับโดนนะครับ โอเคครับ
โดน โดนเต็มเต็ม
โอเคครับ
โอเคครับ
ถ่ายภาพนิ่งนะ
ครับ จบแค่นี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ